PM 2.5 ตลอดปีของประเทศไทยอ่ะเป็นอย่างเงี้ยก็คือพุ่งตั้งแต่ 30 ไปพีค60 ผมตีสมการง่ายๆให้เป็นบุหรี่มืดขึ้นมาวันหนึ่งเนี่ยเท่ากับเราสูบบุหรี่เนี่ยวันละ 1-2 มวนต่อวัน ตลอดปี
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
คุณน้าสูบบุหรี่ปะ
ไม่ได้สูบครับ
หนึ่งสูบบุหรี่1มวนเนี่ยทราบไหมครับว่าเท่ากับ PM 2.5 22 ไมโครกรัม per ลูกบาศก์เมตร
22 ไมโครกรัม per ลูกบาศก์เมตร ก็คือมากกว่า 15เรียบร้อย
ถูกต้องแสดงว่าถ้าเราสูบ2มวนเท่ากับ 44
อ้าวมันบวกกันอย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าพูดอย่างนั้นเลย
โอเค
นี่1มวน1มวนต่อวัน
โอเค
โอเคผมก็
คนที่เขาบวกกัน10 มวนอ่ะ
10มวนก็220
ถ้าจะจัดหน่อยก็20 มวนซองหนึ่ง โอเค
440โอเคผมจะให้ดูเฉยๆว่านี่คือกราฟที่เราเก็บข้อมูลในประเทศไทยนะครับจุฬาลงกรณ์เป็นคนเก็บ ในช่วงปี 2018 บอกว่า
ครับ
PM 2.5 ตลอดปีของประเทศไทยอ่ะเป็นอย่างเงี้ย ก็คือพุ่งตั้งแต่ 30 ไปพีค60 แล้วแกว่งแกว่งแถวนี้ผมตีสมการง่ายๆให้เป็นบุหรี่ มืดขึ้นมา วันหนึ่งเนี่ยเท่ากับเราสูบบุหรี่เนี่ยวันละ 1-2 มวนต่อวันตลอดปี ผมคำนวณต่อให้ครับปึ๊บ ถ้าเทียบกันนะครับประเทศไทยหรือกรุงเทพเนี่ย เรามี PM 2.5 เฉลี่ยอยู่ที่ 2.27
ครับ
27 นี่เยอะไหม PM 2.5 เกินนะเพราะเรา 15 ถูกปะ15
โอเค
นี่มีประเทศไหนบ้างได้อะมีลอนดอนได้ที่เหลือไม่ได้เลยตกเกณฑ์หมด คำถามคือประเทศไทยเนี่ยเท่ากับสูบบุหรี่อยู่ที่1มวนนิดๆต่อวันนะครับ
ไฟลุก
ถ้าคำนวณต่อปีเนี่ยเราสูบบุหรี่ทั้งหมด448มวนต่อปี คำนวณให้เสร็จแล้วซองหนึ่งมี20มวนเราสูบ1ซองต่อเดือน
ถ้าเป็นคนสูบบุหรี่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นคนไม่สูบบุหรี่ก็จะเยอะ
ใช่แต่กำลังใช่ครับถูกต้องเดี๋ยวเราจะไปโยงเรื่องของมะเร็งต่อ
โอเค
ว่าการสูบบุหรี่อย่างเดียวเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับมะเร็งยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ก็เลยจะบอกว่าถ้าเราอยู่ในมลภาวะปกติที่เราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราสูบบุหรี่เท่ากับ1ซองต่อมวน1ซองต่อเดือน อยู่แล้วโดยที่เราไม่ได้สูบบุหรี่จริงนะและไม่นับที่เราเป็น secondary smoker ด้วย
ซึ่งมันอันนี้ baseline แล้ว
ใช่ baseline แล้วทุกคนเนี่ยดูเด็กด้วยนะเด็กเล็กทุกคนก็คือสูบแบบนี้อยู่แล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเกิดมาสูบบุหรี่ทันที
ใช่ครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม